สิคั่วบักพริกตำแจ่วค่ะพี่น้อง ตำแจ่วใส่ปลาแดก พริกเหลือแค่นี้ค่ะ ก็เลยได้ตำแค่นี้ เดี๋ยวปล่อยให้มันสุกสักพักก่อนนะคะ ตำแจ่วบักพริกใส่ปลาแดก ใส่บักเล่นน้ำค่ะ บักเล่นสุกค่ะ ให้พริกสุกจักหน่อย กระเทียมสุก หัวหอมกะบ่มีค่ะ ไม่มีหัวหอม กินตามมีตามเกิดค่ะทุกคน มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่
สิเฮ็ดพริกเกลือมากิน
นี่ค่ะพี่น้อง
ส่วนที่เหลือนี่คือสิแซ่บเด้ว่าซั่นพี่น้อง
ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงครกนะคะ
น้ำลายไหล
ค่ะ เราใส่ครกก่อน
บัดนี้เห็นนะไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ไหน
เอาตักพริกใส่ก่อนค่ะพริกสุกแล้ว
แต่ว่าเห็นกระโดดไปกระโดดมาอยู่พี่น้องกระโดดอยู่เป็นละจากต้นนี้มาต้นนี้
ใส่ครกนะคะ
จากต้นนี้มาต้นนี้จากต้นนี้ก็มาบงม่วงไว้นี่ค่ะพี่น้อง วนเวียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะแอบถ่ายคลิปให้ดูนะคะกระรอกขาวตัวนี้ กระโดดเก่งๆพี่น้องมันโดดข้ามต้นไม้
กินตามมีตามเกิดนะคะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะพี่น้อง
โดดข้ามจากต้นมะม่วงต้นนั้นมาต้นสักต้นนี้
มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะคะ
จากต้นสักต้นนี้ไปต้นโน่นไปต้นโน่นมาต้นนี้ค่ะพี่น้อง เก่งๆนี่ตอนนี้มิมกับจอกินอยู่ค่ะพี่น้องให้มิมให้กระรอกกินไปค่ะ
เดี๋ยวเรา ตำกระเทียมกับพริกก่อนนะคะ ไปค่ะเราไปตำกัน
โอเคเนาะค่ะเนาะข้อเสีย
ตำไปเลยนะคะ พริกกับฟงออกจากครก ใส่บักเล่นนะคะพี่น้อง นางเอกของเราอยู่ตรงนี้นะคะ จะให้ดูนางเอกของเราอยู่ตรงนี้ นี่ตักใส่เลยค่ะพี่น้องปลาแดกตอน ปลาแดกปลาขาวเขื่อนลำปาวว่าซั่น จักแมนบ่แมนจักเขามาตัวขายหรือแมนบ่แมนบ่รู้ ก็เชื่อไว้ก่อนละค่ะเพราะละเราบ่ต้องใส่หลายดอก มันเค็มนะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เสร็จแล้วนะคะ นี่ ปลาแดกของเรา นี่ นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว